ท่านได้บอกเคล็ดลับของท่านเอาไว้ว่า ในยามที่ท่านตื่นนอน หลวงปู่ก็จะสวดบทสวดสามคำนี้ เป็นบทสวดสั้นๆ ท่องจำง่ายๆ แต่ได้ผลจริง หลวงปู่จึงแนะนำว่า หากในตอนเช้าที่ทุกๆท่านนั้นตื่นนอนขึ้นมา ให้สวดสามคำสั้นๆนี้ แล้วจะทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง และพบเจอแต่สิ่งดีๆ ในตลอดทั้งวัน และที่สำคัญที่สุดท่านจะถูกหวย รวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคน ชีวิตของท่านจะดีขึ้นมา เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากไม่มีกลายเป็นมั่งมีสีสุข โดยพระคาถานี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก หากตั้งใจทำจิตให้ว่าง ให้เป็นสมาธิ มีความเชื่อและความศรัทธา ก่อนที่จะสวดพระคาถานี้ แค่สามคำสั้นๆ หากตั้งใจเสียงของท่าน